สวัสดีในวันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์ของคุณผู้ชมส่วนใหญ่นะครับ ก่อนที่จะได้หยุดพักผ่อนกันในวันเสาร์และวันอาทิตย์ กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ในเวลาเดิมดีๆแบบนี้ครับ วันนี้เรายังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงมาให้ชมกันเพียบเช่นเคย รวมถึงตัวอย่างและเรื่องย่อของภาพยนตร์ใหม่ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์นี้ในช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ด้วยครับ ไม่รอช้านะครับ ไปเริ่มที่ข่าวแรกกันด้วยเรื่องของละครเวทีกันก่อนเลยครับ กับละครเวทีแนวดราม่าเรื่องล่าสุดของเจ้าพ่อละครเวทีเมืองไทย บอย ถกลเกียรติที่ได้นักแสดงผู้กำกับมากฝีมือกิตติเชี่ยววงกุล หรือวอกเป็นต่อมารับหน้าที่เขียนบทอย่างผ้าห่มผืนสุดท้ายที่ได้เลิกเปิดม่านการแสดงรอบปฐมทัศน์ไปเมื่อคืนนี้ครับ
คึกคักคับคั่งเต็มไปด้วยดารานักแสดงคนบันเทิง ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ที่ต่างจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม เพื่อไปเดินเฉิดฉายบนพรมแดงเรียกเสียงแฟลชเสียงชัตเตอร์จากสื่อมวลชน พร้อมไปเป็นกำลังใจให้กับเหล่านักแสดงในงานเปิดตัว พร้อมเปิดม่านการแสดงรอบปฐมทัศน์ของละครเวทีแนวดราม่าเรื่องล่าสุดของค่ายซีเนริโอผ้าห่มผืนสุดท้าย โดยเจ้าพ่อละครเวทีเมืองไทยคนดังบอยถกลเกียรติวีรวรรณและการเขียนบทของนักแสดงผู้กำกับอารมณ์ดีฝีมือไม่ธรรมดาวอกเป็นต่อหรือเกลือกิติเชี่ยววงกุลเมื่อคืนนี้ค่ะ สำหรับผ้าห่มผืนสุดท้ายนี้ก็เป็นละครเวทีแนวดราม่าที่ก็มีนักแสดง
พ่อถูก เรียกตัวให้ลงไปช่วยราชการที่ใต้คืนนี้
คืนนี้เหรอ
คุณภาพทั้งอ้นสราวุธฟรอยณัฐ
พ่อให้คนอื่น
เสร็จพิธีแล้วสินะ
พงศ์ ดิวอริสรา
ว่าที่นู่นมันอันตรายแค่ไหนอะ
โออนุชิตเหมียวปวรรณรัตน์และอีกหลายต่อหลายคนไปร่วมถ่ายทอดให้เห็นถึงความเสียสละและความจงรักภักดี
แต่มันต้องมีคนทำไงแม่ เป้กับป้อง ถ้าอย่างนั้นหน้าที่ของแม่นะ
ของเหล่าทหารกล้าที่มีต่อบ้านเมืองและประเทศชาติในค่ำคืนของเทศกาลแห่งความสุข
แม่ก็มีหน้าที่เสี่ยงชีวิต เพื่อปกป้องที่ทำพอเลยเป้
วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เลิกโกหกแม่เถอะ
ขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานในคืนข้ามปีก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
พ่ออยากให้ลูกภูมิใจในสิ่งที่พ่อทำนะ
เกิดการปะทะกันระหว่างทหารกับผู้ก่อการร้ายที่ชายแดนแห่งหนึ่ง
การเป็นทหารครั้งนี้
นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งทรัพย์สินเลือดเนื้อและชีวิต
สมอย่างที่พ่อแกหวังบ้างนะ
เพื่อหวังจะปกป้องประเทศชาติ คืนความสงบสุขสู่บ้านเมือง
ได้เยอะเลยแหละครับ
ที่ถึงแม้ร่างจะถูกคลุมด้วยผ้าห่มผืนสุดท้ายซึ่งก็คือธงชาติ
ว่าวันเนี้ย แกมาส่งใคร
แต่พวกเขาก็ยอมในฐานะชายชาติทหาร ที่เปรียบเสมือนรั้วของชาตินั่นเองค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจก็ไปดูไปชมละครเวทีเรื่องนี้กันได้นะคะ ที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม เมษายนต้นเดือนหน้า หาบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์เจ้าเดิมค่ะ
เลิกโกหกแม่เถอะ ใช่แม่ อย่างที่แม่เห็น ที่นี่มันไม่ปลอดภัย แต่มันต้องมีคนทำไงแม่ เป้กับป้องเสี่ยงอันตรายได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นหน้าที่ของทหาร แต่แม่ไม่ได้เป็นทหารแม่จะอยู่ทำไม
จากงานเปิดตัวละครเวทีก็เปลี่ยนไปเอาใจคุณน้องๆหนูๆโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงกันบ้างนะครับกับงานเปิดตัวตุ๊กตาเจ้าหญิงน้อยสุดน่ารักจากภาพยนตร์การ์ตูน Ever After High ครั้งแรกในประเทศไทยพร้อมกันถึง สิบสี่ คาแรคเตอร์เลยครับ
นำตุ๊กตาตัวโปรดไปอวดไปโชว์ในฐานะผู้ที่รักชื่นชอบหลงไหลในความน่ารัก และยังเป็นอีกหนึ่งนักสะสมตุ๊กตา พร้อมพูดคุยเกี่ยวกับของรักของหวงนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะสำหรับนักแสดงมากความสามารถแหม่มวิชุดา รวมถึงภรรยาคนสวยและลูกสาวตัวน้อยของพระเอกเทวดาออยธนา อย่างเธอรวรี และน้องรีน่าในงานเปิดตัวตุ๊กตาเจ้าหญิงน้อยแสนสวยเจเนอเรชันใหม่ครั้งแรกในประเทศไทย จากการ์ตูนแอนิเมชันสัญชาติอเมริกา เรื่อง Ever After High โดยเป็นการรวบรวมทายาทของเจ้าหญิงเจ้าชายในเทพนิยายหลาย ๆ เรื่องมาไว้ในคอลเลกชันเดียวกัน ซึ่งมีถึง สิบสี่ คาแรคเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นบันนี่บลองลูกสาวของกระต่ายสีขาวในเรื่องอลิสผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์แอปเปิลไวท์ทายาทของสโนไวท์จากสโนไวท์และคนแคระทั้ง เจ็ด หรือจะเป็นไบเออร์บิวตี้ทายาทของเจ้าหญิงนิทราจากเรื่อง Sleeping Beauty เซริทูธลูกสาวของหนูน้อยหมวกแดง ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นฟาร่ากู๊ดแฟรี่เจ้าหญิงน้อยจากเรื่องซินเดอเรลล่าค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจชื่นชอบ อยากเก็บไว้เป็นของสะสมก็ไปดูไปชม จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะ ที่ Toys R Us ทุกสาขาค่ะ
มาถึงช่วงที่คอหนังทั้งหลายรอคอยกันอยู่แล้วกับตัวอย่างและเรื่องย่อของภาพยนตร์ใหม่ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์นี้ที่ตอนนี้ Mister Movie ของเราก็พร้อมรออยู่แล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ได้เวลาของผม Mister Movie แล้วครับสำหรับในสัปดาห์นี้มีภาพยนตร์ใหม่เข้าฉายให้เลือกชมกันมากมาย หลากหลายแนว จากหลายประเทศผู้สร้างทั้งฮอลลีวูด อิสราเอล เยอรมนี สเปน อินเดีย ญี่ปุ่น รวมถึงภาพยนตร์ไทยของเราในแนวสยองขวัญ อย่างบางกอก สิบสาม เมืองคนตาย เรื่องนี้ด้วยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวผู้มีสัมผัสพิเศษในการมองเห็นวิญญาณ ที่ต้องเข้ามาไขความลับของสถานที่อาถรรพ์ สิบสาม แห่งในกรุงเทพ เพื่อค้นหาคำตอบและความจริงบางอย่างที่เธอสงสัย ซึ่งทำให้พบว่าสถานที่สยองขวัญทั้ง สิบสาม แห่งนั้น ล้วนเกี่ยวพันกับเธอทั้งสิ้นครับมาต่อกันที่ภาพยนตร์ฮอลลีวูด สาม เรื่องในสัปดาห์นี้ ทั้งภาพยนตร์แอคชั่น Jane Got a Gun เรื่องของหญิงสาวสวยจิตใจดี ที่มีสามีอยู่ในแก๊งโจรสุดโหด ซึ่งวันหนึ่งครอบครัวของเธอก็ตกอยู่ในอันตราย เมื่อสามีของเธอได้ทรยศคนในแก๊ง เธอจึงตัดสินใจจ้างมือปืนรับจ้าง เพื่อให้มาช่วยปกป้องเธอและครอบครัวครับ ภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ Ride Along ทู กับเรื่องราวสานต่อความฮาของคู่หูคู่ใหม่ ระหว่างนายตำรวจชั้นผู้น้อยสุดเก๋ากับว่าที่พี่เขยสุดฮาที่ต้องมาร่วมมือกันปฏิบัติภารกิจตามจับคนร้าย และทลายแก๊งยาเสพติดรายใหญ่ที่ไมอามี่ครับ และภาพยนตร์ระทึกขวัญ Triple Nine เรื่องของแก๊งตำรวจที่ถูกแบล็กเมล์โดยมาเฟียรัสเซีย ซึ่งได้แก้ไขปัญหาโดยการใช้โค้ด เก้าเก้าเก้า ที่หมายถึงเจ้าหน้าที่เสียชีวิต โดยการจัดฉากยิงตำรวจนายหนึ่ง แต่แผนกลับผิดพลาดเมื่อตำรวจใหม่ไฟแรงเข้ามาขัดขวางครับ ต่อกันด้วยภาพยนตร์เยอรมันในแนวระทึกขวัญอย่าง Friend Request กับเรื่องของนักศึกษาสาวที่ต้องเจอกับฝันร้าย เมื่อเธอถูกปีศาจตามล่าและตามฆ่าเพื่อนสนิทของเธอทีละคน หลังจาก unfriend หญิงสาวปริศนาในโลกออนไลน์ครับ ภาพยนตร์อิสราเอลในแนวสยองขวัญเจรูซาเล็ม เรื่องของวัยรุ่น สาม คนที่เดินทางไปเที่ยวกรุงเยรูซาเล็ม ประเทศอิสราเอล ซึ่งต้องเจอกับสิ่งชั่วร้ายเมื่อมีอสูรลึกลับโผล่ออกมาปลดปล่อยบรรดาปีศาจให้ออกอาละวาดเขมือบผู้คน และแพร่เชื้อให้กลายเป็นผีดิบครับ ภาพยนตร์สเปนในแนวระทึกขวัญอย่าง Retribution กับเรื่องของผู้บริหารธนาคารแห่งหนึ่งที่ถูกขู่ฆ่าโดยการวางระเบิดไว้ที่รถส่วนตัว ซึ่งมีทางเดียวที่จะรอดคือต้องโอนเงินจำนวนมหาศาลเข้าบัญชีของบุรุษปริศนาตามที่บอกครับ ภาพยนตร์ญี่ปุ่นในแนวดราม่าอย่างฮานะมิโซะซุปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของหญิงสาวที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งซึ่งต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีลูกที่น่ารักกับสามีของเธอก่อนที่จะต้องลาจากโลกนี้ไปครับ
これは私たちをつなぐおいしくてあったかい記憶。しっかり覚えててね。花ちゃんの味噌。
และภาพยนตร์อินเดียในแนวโรแมนติกคอมเมดี้ Kapoor and Sons กับเรื่องของสองพี่น้องสุดซี้ที่ต้องมาช่วยกันเคลียร์ปัญหาครอบครัว ซึ่งเกิดความบาดหมางผิดใจกัน เมื่อดันไปตกหลุมรักหญิงสาวคนเดียวกันครับ ก็หลากหลายอย่างที่บอกเลยใช่ไหมครับ ชื่นชอบเรื่องไหนก็หาเวลาว่างไปชมกันนะครับสำหรับตอนนี้เวลาหมดแล้ว สวัสดีครับ
นอกจากภาพยนตร์ใหม่ทั้ง เก้า เรื่องนี้แล้ว เรายังมีกิจกรรมงานต่างๆ ที่จะจัดขึ้นในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้มาให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันเช่นเคยในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มด้วยคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานซีซั่นสี่ กลับชาติมากัดที่ Royal Paragon Hall ศูนย์การค้าสยามพารากอน ต่อด้วย ทู พี เอ็ม Concert House Party in Bangkok ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ปิดท้ายด้วยงานพัทยา Music Festival สองพันสิบหก Biggest Music Festival on the Beach ที่ชายหาดพัทยาเหนือถึงพัทยาใต้ จังหวัดชลบุรีค่ะ
ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดลงอีกแล้วครับ แต่ก่อนที่จะลากันไป เราก็ฝากข่าวย้ำไปถึงน้องๆ หนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ ที่ใฝ่ฝันอยากทำงานข่าวโทรทัศน์ ตอนนี้ข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที ของเรากำลังเปิดรับสมัครน้องๆ รุ่นใหม่ไฟแรงมาร่วมงานกับเราในหลายตำแหน่งเลยครับ และหลายอัตราด้วย ทั้งผู้สื่อข่าว ช่างภาพ ตัดต่อสนใจส่งเอกสารสมัครงานพร้อมรูปถ่ายมาได้ที่อีเมล เอ ซี อี ดอท นิวส์ แอท ฮอตเมล ดอท คอม หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดที่ Facebook Fanpage ของเราก็ได้ โทรศัพท์มาสอบถามที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก่อนได้ครับ แต่ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มคัดเลือกชุดแรกกันแล้ว เดี๋ยวจะพลาดโอกาส ส่วนตอนนี้คงต้องลากันไปจริงๆแล้ว กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันจันทร์ วันนี้สวัสดีครับ